โอ้ยไปแล้ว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 ปลาตัวใส่บักใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ใส่บึกบึกพี่น้องใส่บึก สวัสดีครับเบิ่ง Channel ครับมื้อนี้ทีมงานเฮากะมาหาอยู่หากินเช่นเคยเช่นเดิมครับมื้อนี้ทีมงานเฮาได้เหมาสระเพิ่นไว้ สองพันสี่ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันไปเบิ่งกันว่า สิคุ้มบ่คุ้มครับ กับทีมงานหาอยู่หากินแบบวิถีกะเทยไทบ้านครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮากำลังเตรียมนะครับเตรียมสิ่งเตรียมของ เพื่อสิได้สูบน้ำครับ สูบน้ำขึ้นคือสิมันได้นอนค้างคืนครับพี่น้องครับสาใหญ่อยู่มื้อนี้อาจสิมาสวยจักหน่อยครับทีมงานเฮา เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจักหน่อยตั้งเครื่อง อุปกรณ์การสูบน้ำของเฮาครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่น้อง ถือว่าน้องใหญ่เติบครับน้อง หน่วยนี่เฮาเหมา เพิ่นสองเพิ่นห้องสามพัน นะครับต่อเพิ่นได้ สองพันหาครับนี่แหละครับพี่น้องครับ คุ้มบ่คุ้ม <laughs> คุ้มบ่คุ้มรอติดตามครับเดี๋ยวติดตั้งอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง ครับ สาของเฮาครับสากสิอยู่ประมาณเบิ่งตามสายตานี่ก็สิประมาณ เอ่อหนึ่งงานนะครับ หนึ่งงาน ทีมงานก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ คือสิเป็นในนอนขึ้น คือสิเป็นในนอนขึ้นแหละพี่น้องเอ้ยสาใหญ่ <laughs> น้ำลึกประมาณ สามเมตรกว่าสี่เมตรนะครับ ทีมงานก็กำลังตั้งอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์
มีส้วมด้วย
ครับอุปกรณ์ของเฮาครับ <laughs> เอาเครื่องมาสองตัวครับ เอาเครื่องสูบมาสองตัว มื้อเช้าคือสิแม่นสิได้เก็บปลา <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์ของเฮาครับ เริ่มเตรียมอุปกรณ์ นี่ก็ ใหญ่เติบครับนี่เหมาเพิ่นมา สองพันสี่ครับ <laughs> สองพันสี่สิคุ้มบ่คุ้มเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับกับทีมงาน หาอยู่หากินกระเทยไทบ้านครับ <laughs> อ่ะเอายางสำรวจเบื้องหนองครับ โอ้คืออยู่ดอก
ไปอย่างรถไล่ซึ่งประโยชน์พาไปเก็บป่าพาไปลง
คืออยู่คืออยู่ เอามาลุ้นกันครับ เรามาลุ้นกัน สิมานบ่มานสิขาดทุนบ่ขาดทุนหนองก็ประมาณงานหนึ่งครับงานหนึ่งแล้วก็ลึกลึกสามเมตรกว่าสามเมตรกว่าไปหาสี่เมตรนะครับเป็นบ้านน้องนี่บ่ได้บ่ได้สูบมาสองปีแล้วบ่ได้สูบมาสองปีแล้วแต่น้ำท่วมดีดีที่ละส้นนี่นี่ครับน้ำท่วมดีดีแถวนี้ก็สิบ่พอมีปลาอยู่บ่ <laughs> เอาเอามาลุ้นกันบัดนี้
ให้มาก้นดินถมนี่ไปหาพามาหาเลาะเสืออยู่
ใส่เป้ก้นดินถมหยัง
ถมทอ
ท่อแบบใด
โอ้ย
โอ้ย
มันเป็นอย่างไรอยู่คือโอยโอยอยู่เถอะนี่บอกใครจริง
ใครเอง
เขาจะตั้งอยู่ใส่หนอ
กำลังเริ่มครับ <laughs> เอาลุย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 
ตะกี้มันบ่ได้ขวดไว้ดีแล้วเขาเขาลากไม่สาวผมถึงเจออันไม่สาวอันเอาอันยืดมันน่ะนะ
โอ้เผาศพบ่หรือลูกระเบิด
อืมตายเนาะบัดนี้
โอ้ย กะสิตุ่มตุ่มน้ำปลาดีกะสิเผาศพตีมาใกล้ปานนี้กูก็ตายย้อมตายค่ะ
เป็นลูกลูกระเบิดบ่ดังมาฮอดพี่
ฉันเอาไปบนบนปากปลาข้าวน้ำโอ่งสันบ่นี่ใกล้ๆนี่เอามาดิแต่แต่มันมีแต่ปากเก่งหน่อย
เอาเสียงเครื่องบินบ่หรือเสียงจรวดพี่น้อง
โอ้มันเขาลอยมาถิ่มบ่ค่ะ
<laughs> ทีมลงเด็กกระเทยตาย
เบิ่งให้ดีเด้อ
ยิ้มใส่ซุมนี่กันนะกูบ่เบิ่งยากเขามาเฮ็ดยากแท้ก็สิว่า
มันคือขวางกำลังงางลังงางอยู่สันบ่
เอาและบ่เนี่ยป้อได้และบ่
อย่าพึ่ง มันสุด สิได้มั่งเครื่องเนี้ย สาเอาคุหลายอยู่ดอก
เอาเติมน้ำ
เอาเทใส่ไหมจ้า
เทลงนี่ ท่านอิ๋วก็กำลัง
เดี๋ยวมาผมก่อนจ้า
บ่
จัดการ
อันนี้บอกคะ
จ้าจ้า
อันนั้นอาจารย์เป็นผู้สวนั่นล่ะ
ท่านอิ๋วกำลังจัดการครับให้น้ำครับ
มัดผมจะขาวกันอยู่กันมัดหรอกตรงนี้ อืมตรงไหนมันต้อง
เล่นสักก่อน เห็นแล้วบาดจะคักเนี่ย
ยังไง <laughs> เป็นยังไงเดี๋ยวนี้เครื่องสูบนั่นนะ <laughs> เครื่องสูบของเขาอีกตัวหนึ่งก็เที่ยวติดเที่ยวดับอยู่นะครับ เที่ยวติดเที่ยวดับกับบ่พ้นฝีมือสร้างอูอีนะครับ <laughs> กำลังเร่งครับ มื้อนี้ก็สิได้นอนพักแรมอยู่นะพี่น้องครับ เอาเอามาลุ้นกัน นี่ครับหลังจากเฮาสูบน้ำมาสักพักหนึ่งแล้วกับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เฮาสูบมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วน้ำก็เริ่ม ลดลง จักหน่อยอยู่ <laughs> น้ำเลิกแห้งครับ น้ำลึกมากเลย เอาเอา ลุยต่อครับลุยต่อครับพี่น้องครับ ปลาก็ คิดว่าสิหลายอยู่ดอกมันนั่นน้ำบกแน่น้ำปลาก็เริ่มตื่น เริ่มบ้อนเริ่มยังแล้ว <laughs> เพิ่งได้ประมาณเมตรหนึ่งครับ สูบลงได้ประมาณเมตรหนึ่ง เหลืออีก ประมาณสองเมตรกว่าๆ
เอาลูกน้องนี้แม่งเป็นเตียงบอก
แอบไกล
เฮ้ยบ่ธรรมดาเด้อสิบอกให้
ไม่ใช่ก่อน
ต้องตามมาเลยมันได้ฮอดปลาดุกปลาหมาน่ะ
ไก่
ใส่หม่องนอนกูไปนอน
สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อคืนเฮาก็พักเครื่องสูบน้ำไปนะครับ น้ำมันเลิกแห้งย่านเครื่องสูบน้ำสูบบ่ไหวนะครับเทิงน้ำมันก็เบิดนำ <laughs> พอตื่นยามมื้อเช้ามาเฮาก็เริ่มนะครับ เริ่มสตาร์ทเครื่องเริ่มหยังครับ เริ่มทำการต่อ คงสิอีกอีกบ่หลายนะครับ อีกอยู่ประมาณน้ำก็สิเหลืออยู่ประมาณเพียงหัวเข่าเนี่ยครับ สูบอีกสักพักหนึ่งก็คงสิได้เก็บปลานะครับเอาเอามาเริ่มกิจกรรมยามมื้อเช้ากันเลยครับ พี่น้องครับ <laughs> ใกล้แล้วล่ะครับใกล้สิได้เริ่มทำการเก็บแล้วครับ <laughs>
ชอบเป็นปัญหา
เป็นหยังอีก ดับอีกแล้วบ่ <laughs> เป็นจะได้เก็บบ่ล่ะเนี่ย <laughs> อ่ะครับย่างตรวจสอบเบิ่งปลาก่อนพี่น้องครับ แต่ว่าเมื่อคืนก็เห็นปลาดุกหลายอยู่เดะล่ะ ส่วนมากสิเห็นปลาดุกนะครับปลาดุกหลาย ครับ งานหยาบแหน่จักหน่อย เออ <laughs> ครับ เออไม้ไผ่นะครับฝั่งนั้น ไม้ไผ่หนึ่งต้นเลยนะครับ <laughs> เอาสู้ๆครับทีมงานครับ ตรงนี้เราก็เฮ็ดหม้องล้างปลาไว้ครับ โดยพรานเป้ครับ <laughs> ลุยแต่เช้าอากาศก็เย็น <laughs> ลุยแต่เช้าครับ ลุยแต่เช้าอากาศก็เย็น โดยพรานเป้ครับเฮ็ดตรงล้างปลา
ระวังหีเสียนะหนู
เอารถนี่เนาะ
โอ้
ใส่เป้ใส่ยกระบอก
โอ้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 ปลายังนั่น
ประคอไหม
ปลาคอหรือปลาชะโด
โอ๊ยปลาสะดุดสิบ่แหบฉันบอก
โอ้ยไปแล้ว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 ปลาตัวใส่บักใหญ่ครับพี่น้องครับ
เอาตากูเต็มเต็มเลยนี่มัน
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ยลงนั่น
ทันทันทันเอาได้น้ำไหล
นั่นนั่นนั่นพี่น้องครับ
อีสุกสันสิออกมาบ่เนี่ย
บอกว่า ไปก็สิขึ้นมาแล้ว
โอ้ตัวบักใหญ่ครับตัวบักใหญ่
เขาตากู เพียงบ่เห็นหูอยู่ ดึงเขี้ยวพุ่งดีใต้ตายของเทือนึงเหรอ เรียบร้อยจ้าตกต้มขึ้นบ่ได้แล้ว
ครับเบิ่งขี้ตมเลิกบ่เลิกพี่น้องเอ้ยบุดา <laughs> เพียงแอว
สิฮอดถังกูกับบ่ฮอด
บัดเฮาถาให้โทรกับบ่โทรดีพ่อใหญ่ก็ได้
ขึ้นบ่ได้เนาะ
อย่าว่าขังปลาดุกไว้ให้กูเหยียบเด้อ
บ่มีหรอกจ้าขี่ได้แล้วก็สิปล่อยแต่น้ำไว้นั่นล่ะ
ครับมือกล้องบ่สามารถสิลงไปได้ครับเบิ่งสภาพขี้ตมล้นครับ
อย่าว่ามึงกล้องกี่ข้าน
<laughs> ไปนี่ก็คือย่างบ่ไหวกล้องโต๊ะขี้ตมบ่คุ้มครับ
นอนหนีเอลิทอยู่หั่น นอนทายเลย
โอ้ยขี้ตมแม่มันเลิกคักเลิกแน่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาแม่
เจ้าล้านตัน
มีหยังขั้นสมปลาดุกบ่
ป่าคือว่ามีหัว
เอาป่าบ่มีหัว <laughs> ป่า นี่ครับ พานอูกำลังคั่นส้มเอาปลาดุกอยู่ครับ มันอยู่ในตมเลิกแห้ง นี่ครับ เอ้ยอ่อนซ่อนขี้ตมเลิกได้เลิกขาด เรื่อยๆครับพี่น้องหาไปเรื่อยๆครับ
ปลาหลุด
ปลารด
ปลารถกระไหลอีกนี่ไปไหน
ใส่งามๆครับปลาดุกใส่งามๆ
พี่เอา ปลาช่อนค่ะ
โอ้ใส่บึกๆพี่น้องใส่บึกๆ
บ่แม่นตัวน้ำหาดิเนี่ย
<laughs> ว่า
อีกตัวน้ำหาอีกตัวหนึ่ง
จัดไปจัดไป
ว่ามันหนีกับปลาตัวนี้
นางคืออีลำยองนะแม่อยู่
อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานพ่อข่าวๆก่อนนะครับมื้อนี้
ตัวงานนี่ออกคือสีลมทับต๊อบเว้ย
คาด <laughs> คาดว่าคือสิเอาบ่เบิดนะครับมันค่ำแล้วย้อนว่าตมมันลึกนะครับ ตมลึกแห้ง เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงาน มื้อนี้นะครับพ่อข่าวๆซะก่อน นะครับ ผลงานของทีมงานเฮามื้อนี้นะครับ ก็เอาพ่อข่าวๆก่อนครับมันเอาบ่เบิด <laughs> มันค่ำแล้วนะครับมันตมมันลึก อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ใน ถังนะครับ นี่ครับ ทีมผลงานบางส่วนครับถัง คันไว้ในถังครับ <laughs> มื้อนี้เอาบ่เบิดแน่นอนครับมื้อนี้เอาบ่เบิดเพราะว่าตมมันลึก ตมมันลึกนะครับ คือสิเป็นเอาสองมือพุ่นล่ะ <laughs> ทีมงานเฮามาบ่หลายครับ อ่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้ก็สูบสานะครับ เอาปลาบ่เบิดดอกพี่น้องครับมันค่ำแล้วเดี๋ยวสิเอาปลาไปตลาดก่อนเดี๋ยวมันสิตุยครับ <laughs> ผู้เก็บก็เก็บ ผู้เก็บก็เก็บไปครับ <laughs>
ไปไหนปลาดุก
ผู้ไปตลาดก็ไป นะครับหลังจาก ไปตลาดมา ค่ำแน่จักหน่อย กลับมาหับเอาทีมงานเก็บปลาค่ำล่ะเป็นจังไดบุ โอ้ เก็บเครื่องสูบน้ำแล้วตัวนี้ เบิ่งทีมงานก่อนครับหมานซ้ำไหน หลังจากชุดหนึ่งเอาไปตลาดแล้วเอาเอามาส้มกันครับ อู้แยกปลาแล้วที
โอ้โหปลาเยอะมาก
นี่ครับหลังจากที่เฮาไปตลาดรอบนึงแล้วนะครับ
เบิ่งไปเก่งเบิ่งไปเก่งนี่
สะอ่อนนอปฏิ
มาเอาอีกรอบนึงนะครับ จนค่ำนะครับ พี่น้องครับ จนค่ำมืดอึกคือเลย
สามตุ่มแล้วนี่
ปลาโดด
สามทุ่มแล้วครับเก็บปลา
แล้วมาโดดออกลงไปหนองคุณ มีอ๋อยระบบคุบเนี่ย
บอยเอาปลาที่เรากินวันนั้นอ่ะ
น้อยๆอัน
นี่ซ้ำเนี่ย
จบสิ้นภารกิจครับพี่น้องครับ
รุ่นหกโตเลยโอเค
จนค่ำ <laughs> จนค่ำอิงติงครับพี่น้องครับ
ไม่ได้นอน
มันตมตมมันเลิกแห้งครับบาดนี้มันเอาปลายาก
เติมแสง อืม
บัดนี้ครับ
แต่ว่าขอล้านแตกนะนะจ้า
จบภารกิจ
เขาก็ไปล้างบ้านเจเป้ไง
เอาน้ำก็ไม่ให้อาบอยู่หรอกจ้า
เออไปอาบบ้าน
เอาเป็นนึ่งกว่าที่นี่ เราก็แบ่งไว้
เอาละบ่เอาละบ่ กินปลาไหล
นี่ดี
คัดเลือกปลาเอา
เข้าไว้ใส่
มัน
กลับบ้านบัดพี่น้องครับ
เพื่อนมันล่ะ
มันคือตัวตาย
<laughs> ขอบคุณทุกการรับชมด้วยพี่น้องเด้อ
เพื่อนมันล่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ใหญ่ๆเอาไปเผาไหมอ่ะ
นะครับกับทีมงานเบิง Channel นะครับ
ทีต้องหันเลยหญิง
นี่นี่นี่น่ะ
ทีต้องหันเลย เขากินน่ะเหรอ
อีหยัง ว้าย
ไอ้อู้เอานั่นไก่ถังกวานั่น
ซุปปลานี่
ตั้มลงให้น้าผุน
ตัวนี้เลย
อยู่ทางนั้น